พวกเราร่วมใจสรรหาอาหารคุณภาพดีมาปรุงเมนู เพื่อถวายภัตตาหารเช้าแด่พระคุณเจ้าวัดมฤคทายวัน เพื่อความเจริญในความดีและเปล่งคำว่า สาธุ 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 โดยพร้อมเพรียงกัน
ที่เราเป็นร้องเพลงเนี่ย
ฮะ
ที่ร้องเพลงเนี่ย
ที่ร้องเพลงครับ
ยง มันข้างหน้าคุ้นๆอยู่
<laughs> ใช่ครับ
สุขีที่คายโยโกภวะอภิวาทนาสิริเตนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนทุขัง พระลัง
สาธุ หลวงพ่อรู้จักยิ่งยงด้วยเหรอครับ
ไม่รู้จักที่มีชื่ออยู่แล้วของการเพลงลูกทุ่ง
เออ โอ้นี่หลวงพ่อ เป็นเจ้าวาดวัดที่นี่ใช่ไหม
ใช่
ก็อยากทราบว่า หลวงพ่อที่นี่ดังเรื่องตะกรุดอะ ตะกรุดหลวงพ่อจันทร์เนี่ย มันเป็นมายังไงครับหลวงพ่อ
ก็ ฉันมาที่บวชก็ เห็นท่านทำอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
ทำ เป็นมาท่านก็เอา ให้หาไม้รวก
ไม้รวก
ไม้รวกไม้รวกที่ขึ้นกลางตอนะ
อ๋อครับ
กลางตอไม่ใช่กลางกอ
ฮะ
กลางหัวตอที่มัน มันตายแล้วมันตายเขาตัดต้นไปแล้วแล้วนี่
ครับ
มันเป็นผงก็มีดินขึ้นตรงกลางตอแล้วแต่ไม้รวกมันไปขึ้นบนกลางตอนั่น
โอ
ก็ต้องเอาเออท่านก็เอามามาทำ
้ ครับ อืม และมีความขลังเกี่ยวกับอะไรครับหลวงพ่อ
ได้ทุกอย่าง อยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดเมตตาไล่หมดเลย
อยู่ยงคงพันแคล้วคลาด โอ้ครับผม
มีประสบการณ์เยอะ ผมถือญาติโยมก็ถึงได้ มาหาเท้าหากัน
หลวงพ่อครับตอนนี้พอจะมีเหลือให้ยิ่งยงสัก
ไว้ ไม่มีไม่มีมีแต่
ไม่มีแล้วโต
มีแต่ มีแต่ของฉันเอง
อ๋อมีแต่ของหลวงพ่อใช่ไหมฮะ
หลวงพ่อไม่มีหรอก
ของหลวงพ่อก็ยังใช้ไม้
เนี่ยไม่ใช่
ไม้ลวกเหมือนกัน โอ้แสดงว่าสืบทอดมาเหรอฮะ
ตำราไม่รู้ ใช่ไหมหลวงพ่อก็เป็นอุปชา อุปชาฉัน
ครับ ตอนนี้หลวงพ่อก็มีของหลวงพ่อเองทำเอง
ทำเอง
ซึ่งก็สืบทอดจากหลวงปู่จันทร์นะครับ
อ่า
โอ้แสดงว่าวันนี้น่าจะได้ตะกรุดสักอันแล้วล่ะ หลวงพ่อครับแล้ว พื้นที่ตรงนี้หมายถึงว่าตรงสถานที่ตรงนี้จะเป็นเหมือนโบสถ์ตอนแรกนึกว่าเป็นโบสถ์นะครับแต่ก็เป็นแค่
ไม่ไม่
ถ้ำเหมือนเราสร้าง
ไม่ใช่ สร้างไว้ไป
ขึ้นมาเอง
สร้างขึ้นมาเพราะว่าญาติโยมไม่ได้มา มาเที่ยวมาชมอะไรกันเพราะนั่นเดี๋ยว้เป็นที่ปฏิบัติธรรมได้ทำนี้แต่ได้ถุนนี้
โอ ครับข้างบนก็เป็นพระพุทธชินราชองค์ใหญ่
องค์ใหญ่
ข้างล่างก็จะเป็นถ้ำ
เออลอดได้ลอดลอดท้อไล่ลอดใต้ฐานพระได้
และ อ๋อ ครับ
ลอดลอดเข้าไปได้
เราใต้ใต้ฐานพระได้ทำบุญ
ลอดได้ได้
อืม แล้วหลวงพ่อจะสร้างอะไรเพิ่มไหมครับเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ตอนนี้เสร็จแล้วไม่ได้สร้างอะไรแล้วก็
เวลาฝนตกรั่วไหมครับหลวงพ่อ
ก็มีรั่วรั่วรั่วสองแห่ง
ต้องแก้ยังไงหลวงพ่อต้องไปแก้ข้างบนนะผมว่า
ว่าให้ต้องไปแก้ข้างบน
ครับอืม
มันมีรอย
อ่ะประวัติของหลวงพ่อจันทร์ที่เกี่ยวกับ ตะกรุดก็ประมาณนี้ใช่ไหมหลวงพ่อ
ก็มีประมาณนี้แล้วก็แจกเรื่อยไหนก็ได้มี
แจกเรื่อยแต่หลวงพ่อทำเองแล้วตอนนี้
ในทำเองตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วเพราะว่าสายตาไม่ดีแล้วก็
โอ้โหสายตาไม่ดี
เพราะว่า มองไม่ค่อยเห็น
ครับ แต่งั้นวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากครับที่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับตะกรุดหลวงพ่อจันทร์และเกี่ยวกับ ถ้ำข้างในนี่นะครับนะครับหลวงพ่อนะครับขอบคุณมากครับ
สาธุสา ธุ เจริญพร